คลิป G2 ของเรานะครับผมต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นคอนเทนต์นะครับที่เราคิดขึ้นมาเล่นนะครับผมในช่องของเราที่เป็นคอนเทนต์ที่เปลี่ยนกฎนะครับนิดหน่อยจากการเล่นจริงๆนะครับผมซึ่งกฎเนี้ยมันไม่ใช่กฎที่ใช้ในการแข่งขันแต่อย่างใดนะครับนะก็อยากให้เข้าใจก่อนไปดูคลิปกันนะครับผมนะว่ากฎนี้ไม่ได้กฎที่เป็นกฎจาก Official นะครับเป็นกฎที่เราคิดขึ้นมาประยุกต์ขึ้นมาเองเพื่อใช้ในการทำคอนเทนต์ของเรานะครับใครชอบเนี่ยสามารถเอาไปเล่นตามได้ไม่ว่ากันนะครับผมนะแต่ให้เข้าใจตรงกันว่าในคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่เราคิดขึ้นมาเป็นคอนเทนต์ของเรานะครับนะไม่ใช่กฎของทางการนะครับผมนะถ้าใครเล่นและชอบหรือว่าชอบวิธีการเล่นนี้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะจ๊ะ มากลับมาแล้วคลิป G2 นะครับมาเรามาเล่นกันเลยดีกว่าเนาะ นะครับย้ำอีกทีนะอันนี้เป็นกฎที่เรา จัดกันขึ้นมาเองเพื่อเล่นเป็นคอนเทนต์นะครับนะใครที่แบบอยากเล่นแบบนี้หรือเข้ามาดูแล้วตกใจว่าเฮ้ยเล่นอะไรกันวะทำไมมันไม่เหมือนกับที่เล่นเลยนะครับนะย้ำอีกทีว่ากฎ G2 คือกฎที่เราจัดเล่นกันเองอยากรู้ว่าเป็นไงไป search ในช่องเราได้นะครับในช่อง ในที่มันเขียนชื่อคลิปว่า G2 เลยนะครับนะว่ามันเป็นยังไงสามารถเข้าไปดูกันตรงนั้นได้นะครับเปลี่ยน2นะ
เปลี่ยนสีไปแล้วเปลี่ยนสี
ถอย 5กูได้5มา3รอบแล้วนะ
อ้าวอ่ะ
ถั่วถอยใหม่ถอยใหม่
อืม
กูเริ่มก่อนแล้วกัน
อืม
เล่นจั่ว จบ
7,000
เข้าเลย คีย์พลัง
อืม
เดินจั่ว ไลท์สกิลบัสโซชาร์จ ตี
เอาเลย
เช็ค ไม่มีอะไร จบ
9,000
เข้า เอ็มเบมสแตนดอ ไลท์ไลท์ ข้อ สกิลตัวนี้นะ
อืม
โซบาสเกต0โซชาร์จ2 1 2ตี10 8ตี16
เข้าเลย
เช็คคือไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ตีตีตี
เท่าไหร่
ขอ5,000
อันนี้ G2 หงายแล้วใช่ไหม
ง่ายแล้ว
หงายแล้วนะครับ
ชาร์จไปหนึ่งรับบูทนะ
ขอ5,000หรือขอ10,000
ขอ 5,000
มันไม่บวกพลังตัวเองเหรอ
ไม่บวก
อ๋อเหรอ กูจำสลับกับใครวะที่มันบวกพลังตัวเอง
โอเคสองหรือต่ำกว่า โอเค ขอ ชาร์จ แล้วก็ขอลงไปหนึ่ง
เอาให้เสร็จก่อนให้เสร็จก่อนจะได้ขอทีอ่ะนี่5,000
ตี11แวน
สองได้
สเตน
แสนว่ะ
พลังแวนเอ้ยพลังนี่
อ่ะฮะ
ขอ5,000
5,000
ขอ10,000
ไม่กล้าไม่กล้า5,000แวนจัวหนึ่ง จบยัง
ผ่าน
กลับอะไรกลับมั่ง นี่ไหม
อืมสอง
stand รอ draw เริ่มต้น ride phase ไม่ ride นะ
อืม
ไหน ทีโซน โอเค skill เขาได้ blast หนึ่ง เข้า soul soul charge สองหนึ่ง สอง ใน soul มีหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแล้วนะ ใน soul มีเจ็ดแล้วด้วยจั่วหนึ่ง skill ถอดเจ็ดศูนย์ ถอด แล้ว soul charge สอง หนึ่งสอง โอเคเริ่มต้น ride phase ไม่ใช้จะไม่ใช้ตอน soul ไม่มี
อืม
โอเคแล้วก็ ซิกเมด
อืมอืม
โอเค อันนี้ก็จะบวก5,000นะ เมื่อ unit นี้อยู่ในสภาพ Legion จำนวนการ์ด soul มี6 unit นี้จะบวก5,000จนจบการต่อสู้ทุกครั้งที่ตีจะบวก5,000แค่นั้นแหละไม่มีอะไรแล้ว แต่ว่าโตไม่ถึงไอ้นั่นอยู่แล้วก็เลยตัดทิ้งไว้ได้ อ่ะลง skill blast skill blast soul charge หนึ่งนะ โอเค อ่ะ skill blast ตีข้างตีรับบุญ ตี van 25
เข้าเลย
เช็คคือไม่มีอะไรเช็คคือไม่มีอะไร แล้วก็นี้ตี18 van จบ อือฮึ ดูโซหน่อยสิ อืม อันนี้อยู่ใน ride phase ใช่ป่ะ
อืม
อ่ะ จากการหงายกี่โซนซะ นะ gen break 2ละแค่นี้โอ้แม่งมี text ของ gen break 2ด้วยดิ
11แวน
11 van ว่ะเสร็จ
ตีแวน16,000
มี wave ไหมอ่ะตัวนี้ wave ได้ใช่ไหม
ใช่
หมื่นหมื่นหมื่น
แล้วมันต้องขอตัวไหนวะ เลือกมาเกียร์หนึ่งใบ
อือฮึ
คอลงแล้วก็ใบนี้ลง
อืม อืม
ตีแวน
อือฮึ
16,000
16,000เหลือ van ตีใช้ text van ใช้เทคไปยัง
ยัง
หมื่นหมื่นหมื่น
11แวน
5,000
ตีแวน 16,000ไม่แป๊บหนึ่งลืม
แวนเข้า อะไร
ต้องอันนี้ก่อน
เทคอะไร
เทคอันนี้ก่อนเจน2ไง
อ๋อ ทำอะไร
โจมตีวันการ์ด
อืม
เลือกการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากโซคอลงช่องเกการ์ด
อ่า
อยู่ในนั้นแล้วอยู่ในนี้ได้รับบวก3,000
อืม อืม
ใช่
อืม อืม แวนจะตีเป็น19ป่ะ19ถูกแล้ว แวนไม่กะ
ฮิวได้
อือฮึ
พลัง นี้
อืม
ก็ขอ15,000
ปล่อยปล่อยปล่อย
เข้าติดมาเกีย
อ่า อืม แตน ดอก ไลฟ์ใหม่ไลฟ์ใหม่
อืม
skill soul blast เกรด0 soul charge 2 1 2ซิกเมต1 2 3 4เมื่อ van โจมตีใช่ไหมเทคนี้เออใช่ ลงมือ10ใบหรือมากกว่าเลือก unit 2ใบบวก5,000ด้วย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ใบใน soul มี12ใบนะ
อืม
แล้วก็มีเทค แค่นี้พอละ25 soul มี10ใบ5,000 5,000
เข้าเลย
เช็ค คีพลัง
อืม
ไม่มีอะไร2ขีด
พลังแวน
อือฮึ อันนี้จะบวกไป15,000 10 8 3 3
33
ใช่ จบเลยจบเลย
ไล่ถามเลย อืม11แวน
แวน ต้องการหมดแล้วสินะ
ตีแวน16
60,000 หมื่น ใส่ทุกอย่างในเด็กนะไม่ขึ้นสักอย่าง
อ่ะ16
PG
เป็นสองข้อใบหนึ่ง ชาร์จ
ลืมหงายเลย เพลินเพลิน
63 63
เข้าเลย ตายตายตาย
ผ่าน